หนึ่ง การพัฒนาระบบการจัดการข้อมูลสารสนเทศที่เกี่ยวข้อง สอง การพัฒนาระบบการบริการการดูแลผู้ป่วยระยะฉุกเฉิน สาม การพัฒนาระบบการดูแลต่อเนื่องหลังจากการดูแลฉุกเฉิน สี่ การพัฒนาความรอบรู้ด้านสุขภาพและประชาชน ของประชาชน และ ห้า การส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรมวิจัย ซึ่งในการพัฒนาดังกล่าว ออกแบบระบบที่พึงประสงค์ให้ครอบคลุมทุกมิติ โดยให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้องทุกระดับ การอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคการเขียนรายงานวิจัย R&D และ
แล้วก็ขอคอมเมนต์ งั้นถ้าอาจารย์อ่าน proposal ปุ๊บอาจารย์ก็ดูก่อน ชื่อเรื่องอยากจะทำอะไร อ่านชื่อเรื่องไม่รู้เรื่องนี้ก็คะแนนก็ร่วงแล้วอันที่สอง อะไรที่เราอยากจะใช้เป็นแบบ จะสังเกตจะมีการทดลองจะมีการเปรียบเทียบเนาะ หรือมีลักษณะเป็นกึ่ง วิจัยพัฒนาเป็น R&D ไม่ใช่วิจัยแล้วก็ไม่รู้จะตอบคำถามอะไร แต่วิจัยแล้วมีกระบวนการติดตามกระบวนวัดกระบวนการประเมินผล จบนะครับฉะนั้นถ้าใครมีบุญบารมีเก่าเยอะอย่างอาจารย์ธีรศักดิ์นี่บุญบารมีเยอะ ใครที่ยังมีบุญสะสมอยู่ก็เดี๋ยวมาช่วยกัน มีแต่น้ำฉะนั้นเขียนรายงานวิจัยก็พยายามจะเน้นกระบวนการที่เราเรียนรู้ ตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงณวันนี้แล้วก็ผลในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนาะ อาจารย์ก็จะมีตัวไกด์ของตัวโครงร่างของการเขียนรายงาน แต่ละหมวดเป็นยังไง
มือขึ้นมา เพราะฉะนั้นในกระบวนการได้เครื่องมือแต่ละชิ้นวิจัยและพัฒนาคือ R&D สมมติว่าโปรเจกต์ไหนก็ตามเนี่ยพัฒนาโปรแกรม มันต่อเนื่องอย่างไร แน่นอนมันก็ต้องทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็มีการประมวล มีการพัฒนานะคะ มีการประเมินผลและพัฒนา มีการประเมินนะคะ แล้วก็มี